จะมาเสียใจตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะคนสวย เธอน่ะ ทิ้งผู้ชายดีๆ
โอเคก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย Dom_Thai แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Strongest the Battleground ตอนนี้เราเข้าเกมมาแล้วนะผม ผมก็จะเล่นอ่า เบสบอลเบสมะเบสอะไรวะไม่ใช่เบสดิ เออจังหวะมันได้น้องเอ้ยกูโดนบล็อก เฮ้ย Skibidi เหี้ยโดนหลอกดาวอีกแล้ว อืม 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 จะตายสักที ป้าง ป้าง โป้ง Skibidi Toilet อะไรของมันวะเนี่ย ปึ๊บ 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 combo combo เอ้ย โดน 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 นึกว่าไม่โดนซะละ combo ไอ้น้อง โอ้ย ไม่โดนว่ะ ชิเน่ ชิเน่ ตาย ตาย ชิเน่ นี่ตายซะ คนหนึ่ง เปิด ulti เลยน้อง เจอกู ไป ฟิว ปึ๊บ เอาไม่โดน what the hell มันไม่โดนได้อย่างไร what the hell ตาย โป้งเฮ้ยมันเกือบตาย ไม่เอ้ยหมุนต่อเลยในเมื่อมันยังไม่ตาย รอบเนี้ยของจริงอ่ะอ้าวโอ้โห โอ้โห บักเปล่าวะ นี่ไง นี่ไง ตาย ตายสถานเดียว เรามาเปลี่ยนเป็นสแปมบ้างนะครับนะเราต้องเล่นสแปมหน่อยเกมนี้ เรื่องหนึ่งกับตัวเหี้ยเนี่ย ฟึบ อืม combo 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 แบบสแปมไง เออแล้วกูตึงเรื่องสแปมนี่กูตึงฮ่าปลาดาวใจอย่างไกล อืมสวย ฟึบได้มาได้ stack เขาเรียกว่าการสแปมแบบที่จริงใจนะครับนะเฮ้ย เกือบแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะโดน combo ไม่ได้ เฮ้ยนิดเดียวจะได้แล้วอีกนิดเดียวจะได้แล้ว stack กู no please โอ้ โอ้ สแปมแบบที่จริงใจ ไม่มีไหนอีกแล้ว สวยได้แล้วเปิด ulti เลย เปิด ulti เลยไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี อืมโดนตาย เอาเรียบร้อยเพื่อนกู เพื่อนกูโดน ulti แล้ว เรียบร้อยไม่ได้ใช้ มึงเปิดแล้วไม่ได้ใช้ เรียบร้อยฟึบ อืมอืมอ้าวเมื่อกี้นี้มันอยู่ตรงนั้นทำไมกูไม่ฟันมาบรา อ้าว ว้าว ว้าวตาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะคะก็ใครสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะแล้วกดติดตามด้วยกดไลค์ด้วยนะ ไม่กดโดนแน่ไปละบ๊ายบาย